รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วท่าเรือค่ะ รายการที่จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปพบแง่มุมต่างๆ ในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ซึ่งใน EP นี้นะคะท่าเรือแหลมฉบังได้จัดงานวันสถาปนาครบรอบปีที่ 34 ค่ะ ส่วนบรรยากาศและการจัดกิจกรรมในวันนี้จะมีอะไรกันบ้างต้องไปชมกันค่ะ ท่าเรือแหลมฉบังจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาท่าเรือแหลมฉบังครบรอบ 34 ปี โดยเมื่อช่วงเช้าวันที่ 21 มกราคม 2568 นายวิรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยนางศิริมากีรัตยาคม นักบริหาร 14 ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ผู้บริหาร พนักงาน ผู้ช่วยปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบัง ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ และผู้นำชุมชนโดยรอบ ได้ร่วมในพิธีถวายสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมทั้งถวายสักการะพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาท่าเรือแหลมฉบังครบรอบ 34 ปี จากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีสงฆ์และถวายภัตตาหารเพลและเครื่องปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ณอาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง โดยนายวิรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเผยว่า ท่าเรือแหลมฉบังได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 และถือเป็นปีแรกของการดำเนินงาน ด้วยความอุตสาหะของผู้บริหารพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง รวมถึงความร่วมมือร่วมใจจากภาคเอกชน สายการเดินเรือ ผู้ประกอบการขนส่ง ภาคเอกชนและส่วนราชการทำให้วันนี้ท่าเรือแหลมฉบังติดอันดับท่าเรือชั้นนำ1ใน 18 ของโลก และวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังครบรอบ 34 ปี เพื่อเป็นการตอบแทนสังคมและทุกภาคส่วนในฐานะผู้ให้ด้วยการมอบเงินสนับสนุนทั้งโครงการทุนเพื่อดาวดวงน้อยที่เป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนรอบท่าเรือแหลมฉบังจำนวน 22 โรงเรียน โรงเรียนละ 20,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 440,000 บาท ส่วนโครงการที่ 2 เป็นการมอบทุนเพื่อน้องอิ่มท้อง ซึ่งเป็นโครงการที่เสริมสร้างด้านโภชนาการให้เด็กเล็กวัยก่อนเรียน ให้มีการเติบโตและพัฒนาการที่ดี โดยมอบเงินดังกล่าวให้กับ 3 ศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์ละ 40,000 บาท รวมเป็นเงิน 120,000 บาท ประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครแหลมฉบัง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางละมุง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย ส่วนโครงการที่ 3 เป็นทุนเพื่อผู้ด้อยโอกาสในโครงการเติมใจให้กัน โดยเป็นโครงการที่มอบโอกาสให้กับผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ให้มีการสร้างรายได้และสร้างคุณค่าในสังคม โดยมีมูลนิธิที่ท่าเรือแหลมฉบังมอบให้ 7 มูลนิธิ มูลนิธิละ 40,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 280,000 บาท ประกอบด้วย มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา มูลนิธิคุณพ่อเร มูลนิธิสงเคราะห์คนชราบ้านบางละมุง สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญเวช โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา มูลนิธิสงเคราะห์เด็กชายบางละมุง ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ครบ 36 พรรษา ส่วนโครงการที่ 4 เป็นโครงการมอบทุนการศึกษาบุตรพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ประจำปี 2568 จำนวน 70 ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 255,000 บาท ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุตรของพนักงาน โดยท่าเรือแหลมฉบังได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาในโครงการต่างๆ อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
สวัสดีครับ ผมนายวีรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะครับ วันนี้เป็นตัวแทนของผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะครับ วันนี้วันที่ 21 มกราคม 2568 นะครับ ย้อนหลังไปสัก 34 ปี เป็นวันที่ท่าเรือแหลมฉบังได้เปิดดำเนินการนะครับ ในวันนั้นก็คือวันที่ 21 มกราคม 2534 นะครับ ณ วันนี้ก็ครบ 34 ปีพอดีนะครับ เต็มก็ถือว่าเป็นองค์กรที่มา เกินครึ่งทางแล้วนะครับในถ้าเปรียบกับอายุนะครับ ก็เป็นหนุ่มใหญ่นะครับ หนุ่มใหญ่ 34 ปี ก็ปัจจุบันนี้ก็ ผลประกอบการหรือการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังต่างๆ ก็จากอดีตถึงปัจจุบันก็ถือว่ามีความเติบโตมากนะครับ มีความเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ แล้ววันนี้เองก็เป็นวันที่ทางท่าเรือแหลมฉบังเองก็ได้ จัดพิธีสงฆ์ทำบุญนะครับ แล้วก็มีผู้ประกอบการต่างๆ มีหน่วยงานราชการต่างๆ มาเข้าร่วมมาแสดงความยินดีกับท่าเรือแหลมฉบังครบ 34 ปี ในโอกาสนี้ก็ขอให้นะครับน้องๆที่เป็นพนักงานผู้บริหารทั้งท่าเรือแหลมฉบังทั้งการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ประสบความสำเร็จทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้ผู้ประกอบการหลายๆส่วนงานนะครับที่มาใช้บริการกับท่าเรือแหลมฉบังได้ไว้วางใจ แล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในส่วนของส่วนงานราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะฮะก็ที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือนะครับในการประสานงานเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆภาคส่วนนะครับ วันนี้ซึ่งเป็นวันดีจริงๆ ซึ่งเป็นวันเกิดท่าเรือครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเรือเอกจิรวัฒน์โอจารุทิพย์ผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบัง เนื่องในโอกาสครบรอบ 34 ปี ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ตั้งแต่ได้เริ่มดำเนินการมาท่าเรือแหลมฉบังก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งตัวพนักงานเอง และภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มีความตั้งใจที่จะปฏิบัติงานเพื่อการขนส่งสินค้า และเพื่อการสนับสนุนในภาพของการขนส่งระดับประเทศด้วยดีตลอดมา และจะตั้งใจส่งเสริมสนับสนุนทำให้ดีตลอดไป ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ตลอดจนผู้ประกอบการและประชาชนภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พรทิพาทวีนุชนะคะ ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปนะคะ ก็วันนี้นะคะในโอกาสนะคะ ครบรอบวันคล้ายสถาปนาของท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ปีนี้ก็ปีที่ 34 แล้วนะคะ เปรียบเหมือนหนุ่มฉกรรจ์นะคะ ที่อยู่ในวัยทำงาน แล้วก็อยู่ในวัยที่กำลังแสวงหาความก้าวหน้านะคะ ต่อไปในอนาคตนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ อยู่มาจนถึง 34 ปีในวันนี้นะคะ ก็เพราะด้วยการสนับสนุนนะคะของผู้ประกอบการท่าเทียบเรือโดยรอบของเรานะคะ หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ เทศบาลท้องถิ่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ คือชุมชนรอบข้างของท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ที่เป็นกำลังใจนะคะ ที่ร่วมกันต่อสู้นะคะ แล้วก็ร่วมกันสร้างฐานรากที่มั่นคงของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นับจากวันนี้ต่อไปจนและอนาคตนะคะ ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ก็จะยังคงเป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะคะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะยังอยู่ร่วมกับชุมชนโดยรอบนะคะ สังคมโดยรอบ แล้วก็ชุมชนโดยรอบนะคะ ท่าเรือแหลมฉบังจะเติบโตไปพร้อมกับชุมชน แล้วก็สังคมโดยรอบต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ในโอกาสที่วันนี้นะคะ ครบรอบ 34 ปีของท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ในนามของกองการบุคคลนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ในวันที่พวกเรานะคะ ทุกๆคนชาวการท่าเรือนะคะ มุ่งมั่นเพื่อการทำงานของท่าเรือแหลมฉบัง ก็ขอให้ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ เจริญก้าวหน้าก้าวต่อไปเพื่อประเทศไทยของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ณัฐอนันตาจินดาพงษ์เจริญค่ะ ผู้อำนวยการกองแผนงานค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันสถาปนาท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ครบรอบ 34 ปีค่ะ พวกเราภูมิใจมากค่ะที่เราเติบโตมา 34 ปีแล้ว ก็ขอให้ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ เจริญเติบโตไปอย่างนี้ ชั่วลูกชั่วหลานของการท่าเรือแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
และในช่วงนี้นะคะพาทุกท่านมาอยู่กันในบรรยากาศของแหลมฉบัง Port Movie Night ค่ะ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ 34 ปีท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ซึ่งจัดกันที่โรงแรมแกรนด์พาลาโซพัทยาค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทุกท่านนะคะ จะได้ร่วมกันแต่งกายในหลากหลายธีมภาพยนตร์ที่อยู่ในดวงใจค่ะ ส่วนบรรยากาศจะสนุกสนานแล้วก็เป็นไปอย่างไรไปชมกันค่ะ และในโอกาสครบรอบ 34 ปีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะคะ คุณสิริมากีรัตยาคม พี่ตาช่วยพูดถึงความประทับใจตลอด 34 ปีที่มีกับท่าเรือแหลมฉบังนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ตลอดเวลาที่ ท่าเรือแหลมฉบังนะคะเปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2534 ก็ต้องบอกว่าเราบุกเบิกกันมาตั้งแต่ตู้สินค้ายังไม่มีนะคะจนวันนี้เราภาคภูมิใจกับ สิ่งที่พนักงานทุกคนแล้วก็ทางผู้ประกอบการท่าเทียบเรือแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้กิจการท่าเรือเติบโตมาได้จนถึง 34 ปี 34 ปีเราทุ่มเท เสียสละแล้วก็พร้อมที่จะทำให้องค์กรเนี้ยอยู่อย่างมั่นคงนะคะแล้วพร้อมที่จะไปหล่อเลี้ยงพนักงานทุกคนในการท่าเรือเนี่ยให้ อยู่ดีกินดีถามว่าองค์กรนี้ให้อะไรกับเรามากมายไม่ว่าจะให้ในเรื่องของอาชีพให้เรื่องของความมั่นคงให้ในเรื่องของความเป็นอยู่ต้องบอกว่าท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลกที่เราต้องภาคภูมิใจตลอดเวลาที่ผ่านมา 34 ปีค่ะ
จากนั้นให้กำลังใจชาวท่าเรือแหลมฉบังในการทำงานในปีต่อๆไปนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ต้องให้กำลังใจกับน้องๆพนักงานท่าเรือแหลมฉบังนะคะเราฟันฝ่ากันมาจนถึงวันนี้ 34 ปีต้องบอกว่าทุกคนเต็มที่กับการทำงานตลอดเวลาเพราะว่าพี่อยู่มาตั้งแต่วันแรกที่ท่าเรือแหลมฉบังเปิดจนถึงวันนี้จะอีกปีหน้าก็จะเกษียณอายุราชการเนี่ยต้องมั่นใจเลยค่ะว่าน้องๆท่าเรือแหลมฉบังทุกคนไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนทุกคนทุ่มเทกับการทำงานเพื่อการท่าเรือแห่งประเทศไทยท่าเรือแหลมฉบังตลอดมาค่ะ
โอเคขอบคุณท่านรองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะคะเรือโทยุทธนาโมกขาวค่ะ ต้องขออนุญาตดึงตัวออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้พูดถึงวันครบรอบ 34 ปีของท่าเรือแหลมฉบังนิดนึงค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับโดยท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยจัดงาน เพื่อเฉลิมฉลองวันครบรอบวันสถาปนาครบรอบ 34 ปีนะครับ จริงๆท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเราเปิดดำเนินการวันที่ 21 มกรานะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าในวันที่ 21 มกราเรามีภารกิจ
ค่ะ
นะครับ ก็ทำให้เราไม่สามารถจัดงานได้ ดังนั้นเราก็เลยขยับมาเป็นวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ซึ่งก็คือจัดวันนี้นะครับ ก็เพื่อขอบคุณทางไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารของท่าเรือแหลมฉบัง ผู้บริหารการท่าเรือแห่งประเทศไทย ผู้ที่เอกชนต่างๆ และก็หน่วยงานราชการต่างๆ ที่ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ให้ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเติบโตมาจนครบ 34 ขวบนะครับ ซึ่ง ในปีแรกเนี่ยเราเรียกว่าเรามีตู้ที่ผ่านท่าเนี่ยนะครับ อยู่ในหลักพันกว่าตู้เอง
ค่ะ
นะครับ ถึงวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังมีตู้สินค้าผ่านท่า 9.46 ล้าน TEU นะครับ ก็อยู่ในลำดับที่ 17 ของโลก
ค่ะ
นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานที่เราขอบคุณทาง ทีมงานแล้วก็ขอบคุณทาง ผู้ที่ มีส่วนช่วยท่าเรือแหลมฉบังทุกคนนะครับ ในการที่อยากประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ
ค่ะในอนาคตท่าเรือแหลมฉบังจะเป็นไปในทิศทางไหนให้ท่านผอ.บอกให้คุณผู้ชมได้ชมนิดนึงอะค่ะ
ครับ ในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยในอนาคตเราก็พยายามจะเป็น สาธารณูปการที่จะสร้าง สาธารณูปโภคในเรื่องของการนำเข้าส่งออกให้กับประเทศไทยนะครับ เพื่อให้การนำเข้าส่งออกของประเทศเนี่ยไม่มีการติดขัด ดังนั้นเราก็จะพยายามที่จะทำ ช่องทางในเรื่องของการ ขนถ่ายสินค้าให้ มีความสะดวกกับผู้ขนส่งมากที่สุดเพื่อเพิ่มปริมาณทรูพุตของการท่าเรือต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขครับผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ ก็ในโอกาสที่ครบรอบ 34 ปีของ ท่าเรือแหลมฉบังครับก็ รู้สึกดีใจนะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ท่าเรือแหลมฉบังเราเนี่ยได้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของเศรษฐกิจของประเทศนะครับวันนี้เองท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยถือว่าเป็นท่าเรือที่เบอร์ 16 ของโลกที่สามารถขนส่งสินค้านะครับที่เป็นลักษณะตู้สินค้านะครับได้ค่อนข้างมากเลยแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่นะครับต่างประเทศเองให้ความสนใจนะครับท่าเรือแหลมฉบังที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นจุดหับของโลกในการขนส่งสินค้าทางทะเลมาใช้บริการที่ประเทศไทยเรานี่คือความภาคภูมิใจนะครับขณะเดียวกันเองนะครับเราเองก็ถือว่าเป็น ที่ชั้นนำของการขนส่งสินค้าประเภททางรถยนต์นะครับผมเชื่อว่าเราติดอันดับท็อป 3 ของโลกนะครับรวมถึง ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้เองเราก็จะเป็นมนต์เสน่ห์ที่เป็นศูนย์กลางของการที่แต่ละประเทศนะครับใช้บริการท่าเรือท่องเที่ยวเรือครูซแล้วก็เข้ามาที่ประเทศไทยผ่านท่าเรือแหลมฉบังเพื่อมาท่องเที่ยวทั้งชลบุรีจังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพมหานครและก็ประเทศไทยก็จะนำพามาซึ่งของรายได้นะครับให้กับภาคธุรกิจภาคประชาชนทุกท่านนะครับก็ในโอกาสนี้ 34 ปีของแหลมฉบังเราเชื่อว่าเราเองนะครับจะ เป็นศูนย์กลางของทุกๆเรื่องทางด้านเศรษฐกิจและก็ต้องขอขอบคุณและก็แสดงความดีใจกับการครบรอบ 34 ปีของท่าเรือแหลมฉบังในวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสถาปนาท่าเรือแหลมฉบังครบรอบ 34 ปีค่ะ เป็นบรรยากาศทั้งในช่วงเช้าและช่วงค่ำที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ ส่วนใน EP ต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปรับชมหรือว่าไปสัมผัสกับแง่มุมใดของท่าเรือแหลมฉบังต้องรอติดตามค่ะ